ผู้สื่อข่าวบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าในงานมหกรรมการแสดงผลการดำเนินงานโครงการตามแนวทางประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ Impact เมืองทองธานีนายกรัฐมนตรีนะคะ วันนี้เป็นประธานเปิดงานนะคะแล้วก็มีการนำเพลงนะคะซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นเพลงที่ 7 ประพันธ์โดยนายกรัฐมนตรีชื่อเพลงในความทรงจำเรียบเรียงคำร้องและทำนองโดยนายวิเชียรตันติพิมลพันธ์เรียบเรียงเสียงประสานโดยพันตรีธันวพิสิทธิ์จิรากฤติภาสกุลนะคะขับร้องโดยร้อยตรีพงศธรพอจิตอำนวยการสร้างสรรค์พลตรีกฤษดาสาริกาเพลงนี้เนื้อหาย้ำเตือนอย่างที่บอกไปตอนแรกนั่นแหละค่ะให้นึกถึงความทรงจำที่ประเทศเคยมีนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะร่วมใจการเดินไปข้างหน้าอย่าให้มาทำลายนะคะอย่าให้ใครมาทำลายเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ากว่าจะทำให้รวมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไม่ใช่เรื่องง่ายอยากให้ไปฟังเลยค่ะนะคะเพลงในความทรงจำซิงเกิลที่
อืม ค่ะ
7 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เราเดินมาไกล จนความวุ่นวายใกล้หลุดพ้น เราเริ่มต้น สร้างความมั่นคงได้มากมาย เคยเจ็บช้ำขอเพียงต้องไม่ลืมง่าย อย่าให้ใครเขามาทำลาย อย่างเคยมา ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ซ้ำเดิมคำตอบอยู่ในใจคิดให้ดี ที่กินที่นอนแผ่นดินของเราสร้างตัวขึ้นมา ก็คือที่นี่เส้นทางต่อจากนี้จงตรองดูให้ดีด้วยหัวใจ
เดี๋ยวก็คงจะได้ฟังกันอีกหลายรอบนะคะที่จะเปิดให้ได้ฟังกันนะคะไม่ว่าทางสื่อช่องทางไหนอะค่ะเดี๋ยวก็คงต้องได้ฟังกันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนร้องได้นายกรัฐมนตรีแต่งเพลงสื่อความในใจถึงประชาชนมาแล้ว6เพลงเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยเพราะเธอคือประเทศไทยความหวังความศรัทธาสะพานใจเพชรเพลงสู้เพื่อแผ่นดินนะคะเกือบทุกเพลงนะคะร้องโดยจ่าสิบเอกพงศธรพอจิตมีเพียงแค่เพลงใจเพชรที่ให้สิบเอกเชิดศักดิ์ฤทธิกรกุลเป็นผู้ขับร้องแทนนะคะอีกไม่กี่เพลงก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเป็นเทปใช่ไหมคะ
อืมค่ะ โอ้โห ค่ะ ก็รวมเป็นเขาเรียกอัลบั้มได้เลย
ใช่เป็นอัลบั้มเลย